ศูนย์บริการอีซูซุสุพรรณ
วางใจได้ตลอดอายุการใช้งาน
ตลอดอายุการใช้งาน ผมเฮียการ์ดนะครับจากบริษัทกวางทองคอร์ปอเรชั่นครับก็ปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซีอิ๊วกวางดาวทองแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือครับ ทางบริษัทมีรับจ้างผลิตพวกซอสปรุงรสซอสถั่วเหลืองต่างๆนะครับให้กับบริษัทเอกชนทั่วประเทศนะครับ
ผมบริษัท RST Intertrade 99 จำกัด ประกอบธุรกิจโรงสีข้าวและขนส่งสินค้าเกษตรกรรม ปัจจุบันใช้รถบรรทุก 50 คัน และรถปิกอัพ 5 คันครับ
จริงๆ ตอนนี้มีอยู่ 10 คันครับ พอดีเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปด้วยนะครับ ก็เลยจะเป็นตัวแทนหลักๆ จะเป็นภาคกลางครับ ก็มีแผนในอนาคตว่าจะใช้ประมาณ 20 คันครับทั้งหมด
เห็นศูนย์บริการมีความมาตรฐานดูทันสมัยสะอาดตาครอบคลุมทุกอำเภอ ผมจึงไว้วางใจใช้อีซูซุครับ
รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าไปครับ เพราะว่าพนักงานทุกคนก็เวลาเข้าไปก็ต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับ คือเข้าไปหลายครั้งมาก บางทีก็ใส่ขาสั้นบ้างใส่เสื้อบอลบ้างบางทีก็ใส่แต่งตัวดีก็มี แต่ก็ บริการเหมือนกันทุกครั้งครับ ก็ดูมีคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานที่ดีในการบริการครับ มีขนมมีน้ำให้ทานตลอดไม่ขาดสายครับ
ซ่อมรถนี่ไม่นานเลยครับ ก็นัดหมายตามที่กำหนดเราไปแล้วก็ได้รับตามที่กำหนดไว้ครับ
เรื่องการซ่อมนี่วางใจในการบริการมากครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เข้าไปใช้เวลาในการซ่อมหรือเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยรอไม่นานเลยเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีสต็อกของรอไว้อยู่แล้วครับ
เรื่องอะไรก็มีความมาตรฐานของอีซูซุผมมีความไว้วางใจเพราะมีการรับประกัน 6 เดือนหรือ 10,000 กิโล ศูนย์บริการอีซูซุสุพรรณวางใจได้ตลอดอายุการใช้งาน
ศูนย์บริการอีซูซุสุพรรณวางใจได้ตลอดอายุการใช้งาน